สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาฮอดแล้วครับบ้านน้องไซแม่เฒ่าครับ อยู่บ้านอิหยังกะบีบ้านเรา
มันเราไง
เราใหญ่เราใหญ่เรายาวครับก็ได้เนี่ยมาต้อนเพิ่นคือเก่าหั่นละเบิ่งในวันนะบี ครับโซเอาอันนี้บ่น้องไม่เฒ่า
แม่น
นี่ติเอายังไดอีก
มาแต่ไสล่ะครับ ไปจั่งใดมาจั่งใดอ้อ
โอ้มาแต่งานนี่ล่ะยิไปงาน
อัน
ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ
มากินข้าวเด้อครับ เนี่ยข้าวอีหลีบ่ได้ตั๋วเนี่ย
ปาด โตถึงขวาถึงต่ำเอาอันนี้ก็โซเฟอร์เขานี่แหละครับ เป็นในฝีมือการเฮ็ดอาหารเป็นตาได้เมียอีกวะโอ้ย
ให้เพิ่นคอมเมนต์แล้ว
ครับเอาลองเบิ่งพี่น้องว่าอีเสียบบ่
เป็นมือสั่นๆแล้วเด้
ครับเดี๋ยวอาจารย์ยันกับอาจารย์ยะก็อีมากินข้าวพี่ครับ เดี๋ยวก็ไปครับไอ้อำนาจ
แม่น
อืมแชทหาแล้วเราเมื่อกี้นี่เอาแมนบ่เนาะแมนบ่เนาะแมนบ่เนาะบัดนี้เนาะไงกลุ่มซะเนาะ
ข้าวคั่วเด้
รับรองว่าบ่เป็นบาดทะยักแท้เนาะกินแล้วเนาะเบิ่งจากหน้าตาเชฟแล้วเนี่ย
บ่เป็นครับ เป็นบ่ออย่างเดียว อย่าอยู่ซื่ออยู่ซื่อไทยมีหน้าที่ไทยไทยไป
อืม เอาจังซั่นก็ได้ครับซั่นน่ะอันนี้แม่นหยังครับนี่
นี่สามสิบกีบครับ
นับแล้วบ่ครับ
เดี๋ยวคนบอกก่อนหนึ่งกีบสองกีบสามกีบสี่กีบเอาก็พอสามสิบครับ
เพิ่นคือว่าสามสิบซั่น
ก็พอสามสิบครับ
ตัวเด็กน้อยแล้วบัดนี้
ผมจะลองซอยคำใหญ่ๆครับอ่ะ
ร่วมกับอันในถาดอยู่แล้ว ร่วมกับอันในถาดเนี่ย
เอาเนื้อ
ใส่เนี่ยครับบัดนี้
เอาตับไม่อาจัดโอ้ย นี่อืม
สามสิบสี่พันนับ
เพื่อพี่ผู้น้อง
ขออนุญาตขออภัยผู้มากินนะครับเด้อที่
พบกันเช่นเคย พบกันเช่นเคย
สโลสโลซบครับ
คำใหญ่ๆอืม เขียดปอบนะ
เอาสอนสดเจียวนะครับ
อืม
สอนสดเจียว
อืมเอาไป
อืม
โลกนี้ช่างมาโสพีเหลือเกิน
อืม
พักพักเอาพักกันแล้วเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเฮ้ยลุงมาแล้ว
บีบี กระตาผักนะ
โอ้ยบ่ทันหันทางอยู่
ได้อย่างหวานไง
บ้าไว้เถอะวะ
นี่ครับผม
อาจารย์ยันรู้จักไปครับนี่ นี่แหละผู้ <laughs> เดี๋ยวจะฟังว่ากินกินก่อนกินก่อนกินก่อน
เจ้าของไฟ
ตาเรียกของกล้อง
นี่อย่าง
อันนี้
ก่อนดี
พ่อลุงข่อย
ไม่พร้อม
ผู้เพิ่นซื้อไฟนะ
โอ้เห็นกันอยู่
ครับ เห็นกันอยู่เนาะ
เป็นเจ้าของไฟบอกเป็นดาวเป็นดาวเก่าเลยนะ
โอ้ยมาสอ มา <laughs> มาสอกันน่ะ <laughs> ตอนกันกี่ยำเนี่ยเอากระตาผักมาให้เราเคี่ยม
เขากระซุกแล้วเด้เขากระซุกแล้วเด้
มา
อืม
อืมสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยววางสั่นใช่สี่ครับเขียงตั้งหลัง
อ่ะผู้ใดอยากอาบน้ำก็อาบได้เด้อเด้อวิอยากกินกาแฟ
สุดยอดเลย ครับ
เอาเอายี่ข้ามมือกันมีเนื้อมีผักน้ำมันเดียว
เบียร์บ่
อะไร
เอาขวดเอาขวดเข้าไปเลย
นั่นพักไงนะ
เพิ่ง
ผักบนหันยากครับ อืม
เฮ้ย
มาใส่หนีนะ
บิดปูโรตีนี่ครับ
เอ้าปูข่อยเสีย
อืม
ขวดเขายังไงเนาะบู๊ยิน นี่ครับเอาเข้ากันปะครับเนี่ย
มันจะเข้ากันบ่ครับ
เขาร้องเบิ่งครับพามันดี
เดี๋ยวให้เพื่อนเฮ็ดอันนี้แล้วกัน
มะม่วงเปรี้ยวมากินนะ
นะครับ
มันเผ็ดแก้ว
เอ
อืม
อแก้มม่วงก็ได้
มีมีป่าขาวมาว่าสั่น
ลาบ
เดี๋ยว
โอ้ยมะม่วงเปรี้ยว มันจะเคี้ยวนะแบบนี้
เดี๋ยวม่วงเปรี้ยวกับจุขมไปเลยเอ้ยบัดอยู่หัน
อืม
หามเด้อ
ไอ้ตอนเพื่อพี่พ่อน้อง
สามสิบกีบดิสามสิบกีบดิ
ห้ามถาม
เอาไปรู้อีกเออ
เออมาห่ออีกแน่
ห้ามถามหาห้ามถามหายาไทยถ่วง
ไม่ได้ไร
ตอนตอนเดียวพอแล้ว
เชีย
หนึ่งสิบหกสามสิบ
ผมมากินบ่ได้อย่าเพิ่นบ่ได้กินน้ำ
อ่าใช่อ่า
นี่ครับ
ดูแลพ่อเฒ่ากัน
เออเออเฮ็ดดีลูกเคยเด้อ
เอ้ย
เออ
ขออนุญาตขอไปเพิ่มกินครับ
พบกันเช่นเคย บ่าวหีอืม
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
อืมอืม
โอ้ย
เนื้อง่วงทำไมมันจะนิ่ม
ครับ
แก้วแก้วเดชทานปะ
เคี้ยวแล้ว เวลาเคี้ยวแล้วมันละลายปาก
ครับ อันนี้ซาซิมิอีสานนะครับเนาะ
ก็จะมีอีกสาม
แต่ให้ไปน้ำไม่ได้ครับไปครับลูกสาว
ครับไปเลยครับ
เนาะ
มือไหนก่อน
ผมเอาก็จะยี่ไปยังก็ดีก็ดูแลงานไปเฝ้าบอสโจไปเปียง
อืม
เว้ย
มันต้องเฮ็ดซุป
บ่เร็วไงว่าแห้งไหนที่สิเฝ้าอยู่ตี
ปลาครับ
ฟังเด็กก่อนฟังเด็กฟังไม่รู้ฟังไม่รู้
อืม
ไอคิวไอคิว
ปลา
ไอคิว
สุดยอดเลยครับ
ไอ
ปวดเยี่ยว
บรรยากาศ
คิว
ไอคิวบอกนะอย่าเยี่ยวใส่กางเกงนะ
ครับ
มีกางเกง
จากบ้านเราไงเราเย้านี่ไปประมาณ
หากิโล
ห้ากิโลเนาะ
เปิด GPS
ห้ากิโล
ซื้ออย่างก่อนฮะ
วัดดอนขวางติวัดเนี่ยก็
จำได้ว่าอาจารย์
วัดโชคชัยโนนขวาง
เดี๋ยว เออวัดโชคชัยโนนขวาง
อ๋อเออ นั่นแหละ
อืมอร่อย
ขอควายนั่นแหละ
ครับ
เอากดจากดี เอาไปเอาเจ็ดกิโล
หกหกจุดเจ็ดกิโล
จุดแปดเจ็ดกิโล
อืม อืมมาเบ้
ตอนนั้นเปิดแล้วมันนั่น
ยน้ำประตูมาเจ็ดไปเนี่ยเอาจะให้ขาดได้จะให้ขาดได้ เอา
มีเขาสิกี้บัตร
ครับ ฝากพี่น้องซื้อบัตรออนไลน์นะครับ
เดี๋ยว
วันที่สิบสอง
มื้อนี้ตัว
วันที่สิบสองถึงสิบห้าครับ เริ่มมื้อนี้แหละครับเอ่อไล่
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
สตรีมมิ่งโดย
บอกผู้ไทย
เอ่อบาวผู้ไทยสองมืออินดี้สมัยสองมือครับ รายละเอียดไปฟังในนุ่มโจอยุทธายคลิปนะครับ
ได้สดบ่ทำครับ
บอกครับผมทำคลิป
ลงคลิปเร็วเร็วไปไล่
คำคมผมอาจจะไม่เฉียบ
เพราะเขียบมันคือน้อยหนา
ผมไม่มีดอกซุปเปอร์คาร์
ผมมีแต่ให้มีแต่นา
ถ้าพบกับอ้ายซุปเปอร์ให้มีน้ำตาย่า
มาต่อแม่
ก็บ่ต่อน่ะ
ตอน
เอา
ได้เท่านี้
แต่ตัวนี้คือกัน
ซิดซิดให้เท่านี้เนาะ อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ยครับพระเอกพบ
ก้อยก้อยร้อยเหรียญ
อ๋อร้อยเลียดร้อยเลียดโอเค
เราเป็นพระเอกหมอลำบ่ครับ
ไหนครับ
เราเป็นพระเอกหมอลำบ่
แม่แล้วว่าป่า
อาจารย์เคยเบิ่งหนัง AV บ่คือบ่
นี่ครับ
ครับ
จานยาใส่แก้ว
เปิดเบิ่งเดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้แล้วเนี่ย
ตอนนั้นหัวโลน
อันนั้น
ตอนนั้นหัวโลดแล้วไว้หนวด
บักอันนั้น
เอาไปละมุด
บักแบงบักแบงทีมไฟนั่น
แบกใส่ เออ
เห็นบ่อันเอาบังขายซา
เออ
คือกันเป๊ะเลย
คือกันเป๊ะเลยที
มันไว้ผมยาวจังหน่อยเนาะ
ใส่แว่นตาตอนใส่แว่นตาน่ะ
ได้ว่าสิบนาทีไป
ท้ายคลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากกันแล้วกันครับ กับลำเพิ่นออนไลน์ แฟนคลับสิบ่ได้เงียบเหงาครับ ผู้ใดถามหาเออไล่ให้เมืองแหน่เออผู้ลางคนว่าบ่ได้เมืองนอนมาหลับเออออนไลน์นั้นมาแท้อยากสนับสนุนเนี่ยมาแล้วเด้อพี่น้องครับนี่ เริ่มวันที่ 12 13 14 15 4มือเต็มเต็มๆครับพี่น้องครับนี่4วันบัตรในราคา 156 เฉลี่ยมือละ 39 บาทครับ 12 ครับนี่ วันที่ 12 ครับนี่เฮาเรียนอยู่นะครับ วัดโชคชัยนนขวางครับตำบลหน้าผู้อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด สัญญาณส่งตรงจากหันครับไทยตัดสดโดยที่บาวผู้ไทยครับศิลปินศิลปินรับเชิญครับ เพิ่นมาอยู่ตั้งประเทศ หลายปีกลับมาแล้วน้องมดแดงจุราพรครับเจ้าของมันเพลงน้องตื่นคุ้ยสาวไขหวีนั่นอ่าสิบสามเฮาเรียนอยู่อำเภอสว่างแดนดินครับสิบสี่ครับ ศิลปินรับเชิญครับพี่น้องอ่าสิบสี่นี่เรียนอยู่นี่ครับนี่บ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับอ่าสัญญาณส่งตรงมาจากบ้านเป็ดครับ พี่นิดครับอ่าไอ้นิดก็ดีใจหลายครับมาอีกแล้วมาแล้วไอ้นิดพี่นิดก็ดีใจหลายฝากพี่น้องซอยสนับสนุนลำเพลินออนไลน์สาวน้อยพี่นนเพลงนี่เด้อครับ นี่
ปรากฏใจคิดฮอด มีสิทธิ์แก้คิดถึงครับ ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนะครับนำนมโจได้เด้อเอานมโจเบาต่อรถ
ครับพี่น้องครับนี่บัตร 156 บาท ครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจเลยเด้อพี่น้องเด้อเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ บัตร 156 บาทเฉลี่ยมือละ 39 บาทเท่านั้นพี่น้องครับเอ่อผู้ใดซื้อบ่เป็นครับนี่ทักมาเลยครับอยู่หมองสาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจเนี่ยกดมาหมองคำว่าส่งข้อความนี่ครับนี่เบอร์บัญชีก็สิอยู่นี่แหล้วครับนี่เอ่อบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับพอกันเด้อพี่น้องลำเพื่อนออนไลน์สาวน้อยเพชรบันแพงครับ เกือบแจ้งซุ้มือคุ้มเกินคุ้มครับพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับพอกันครับสวีดัสสวัสดีครับ
เพียงครั้งเดียวที่เจอกัน เก็บไปฝันถึงเธออยู่เสมอ เมตตาและสงสารเธอ ซื่อจนเซอจนน้ำตาตกใน <coughs> ฝากพี่น้อง ซื้อวัดจองทัวร์น้ำนงโจเลยนะเฮ้ยพี่นิดสาธิตคนเดิม ฝากไว้กันแล้วกันอย่าลืมซื้อบัตรจองทัวร์น้ำนงโจนะพี่น้องนะ ไปแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ